สวัสดีค่ะ วันนี้จะแนะนำเทคนิครีดเรียบคมกริบ โดยที่ไม่ใช้เตารีดไอน้ำ ใช้ระยะเวลาเพียง1นาทีค่ะ งานรีดผ้าในการตัดเย็บเสื้อผ้า การรีดผ้าให้เรียบตั้งแต่ขั้นตอนการทำประกอบชิ้นงาน จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเมื่อเวลาทำเสร็จแล้วค่ะ ใช้นิ้วมือนะคะ กางผ้าด้านล่างค่ะ แบะตะเข็บออกนะคะ ดึงผ้าด้านล่างให้เนื้อตึงค่ะ ใช้นิ้วดึงไว้ค่ะ ปกติทั่วไปเวลาเรารีดตะเข็บผ้า เราจะรีดกันลักษณะอย่างนี้นะคะ ผ้าที่เราใช้ทำจะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะเป็นผ้าเนื้อที่รีดยากที่สุด และก็จะเป็นผ้าที่คืนตัวเร็วค่ะ ตอนรีดมันจะเรียบนะคะ แต่พอไปสักพักหนึ่งผ้าจะคืนตัว เนื้อจะไม่เรียบค่ะ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่ร้านเราไว้ใช้ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ผ้าจะคืนตัวแล้วค่ะ ผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าโทเล จะใช้ริมผ้าด้านหนึ่งนะคะ อีก3ด้านเราจะเย็บพับม้วนริมไว้ค่ะ กันไม่ให้เศษผ้าลุ่ยค่ะ น้ำจะเป็นน้ำเปล่าไม่มีส่วนผสมใดๆนะคะ นำผ้ามาชุบน้ำค่ะ ให้ผ้าชุ่มน้ำทั้งผืนเลยนะคะ แล้วกำผ้าให้มันหมาดค่ะ ให้ด้านริมผ้าหันเข้าหาตัวเรานะคะ เวลาเรารีด ปลายเตารีดเราจะหันมาด้านนี้ค่ะ ไฟที่เราใช้จะใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ ผ้าบางผ้าอาจจะใช้ไฟแรงกว่านี้ หรือว่าเบากว่านี้ก็อยู่ที่เนื้อผ้าเป็นตัวกำหนดของความร้อนของผ้าค่ะ การรีดผ้าด้วยไอน้ำแบบนี้เป็นสูตร ต่อทอดกันมานะคะ จากช่างรุ่นก่อนๆค่ะ สมัยก่อนจะไม่มีเตารีดไอน้ำนะคะ เทคนิคนี้จะเป็นการรีด ที่รีดงานแล้วเรียบ และก็จะไม่มีรอยสันตะเข็บผ้าที่เป็นรอยรีดเตารีดมันๆค่ะ พอรีดมาแล้วตะเข็บจะเรียบเลยนะคะ ตะเข็บนี้จะไม่คืนตัวนะคะ ถ้าหากเรารีดให้เรียบตั้งแต่ตอนที่เราประกอบชิ้นงาน เวลาขึ้นตัวเสร็จแล้ว ตะเข็บ จะรีดยากมากค่ะ หากเรารีดให้เรียบร้อยแล้ว เวลาทำงานออกมาจะง่ายขึ้นค่ะ สังเกตดูนะคะ ความเรียบที่แตกต่างกันค่ะ งานกระโปรงหรือว่า งานที่เป็นจีบนะคะ วิธีนี้ เราก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ จีบที่รีด จะคมกริบ และอยู่ทนนานด้วยค่ะ เวลาที่เราใช้รีดนะคะ จะใช้เวลาไม่นานค่ะ เส้นผ้าที่รีดแล้วนะคะ จะเป็นเส้นผ้าที่คมกริบเลยค่ะ เพียงชั่วอึดใจนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานที่ เร็วแล้วก็สวยงามค่ะ เส้นผ้าจะบางกริบเลยค่ะ ความคมของเส้นที่เรารีดนะคะ การรีดผ้าโดยการใช้ผ้าชุบน้ำสามารถนำไปใช้กับเสื้อผ้าปกติธรรมดาก็ได้ค่ะ เราจะเซฟเวลาในการรีดผ้าได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยประหยัดด้วยค่ะ น้ำยารีดผ้าบางตัวเราอาจจะแพ้นะคะ สังเกตจากการแพ้ก็คือเวลาเราฉีดลงไปแล้ว เราจามหรือว่ามีกลิ่นแสบจมูกให้รู้เลยนะคะว่าเราแพ้น้ำยากลิ่นนั้นค่ะ ใช้วิธีเดิมค่ะ รีดเหมือนเดิมนะคะ บิดผ้าให้หมาดค่ะ กางเกงขายาวหากเราต้องการจีบที่คม และอยู่ถาวร วิธีผ้าชุบน้ำจะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการรีดได้เร็วขึ้นค่ะ จีบก็จะคมกริบเหมือนกันค่ะ ชิ้นงานที่เราเย็บประกอบตัวเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรีดให้เรียบทั้งตัว เราจะใช้เทคนิคในการรีดผ้าโดยใช้ผ้าชุบน้ำรีดทั้งตัวแบบนี้ค่ะ เนื้อผ้าเส้นผ้าของงานจะเรียบเนียนสวยงามค่ะ สังเกตดูนะคะ เนื้อผ้าจะเนียนมากเลยค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ความคมของแขนเสื้อ เทคนิคในการรีดผ้าชุบน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ